สุริยันเล็ก พอยิ่งครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนอยู่ครับ
อืม
อืม
ครับ
ซ้อม ซ้อมอยู่ที่
ออกแสงเซนน้อยครับ
เราอยู่อยู่ที่ไหนเนี่ยมาอยู่อสงที่น้อยแล้วเหรอ
นะ
ครับผม
มาซ้อมอยู่ที่นี่เลย
ครับมาฝากซ้อมครับ
อ๋อแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
แค่
อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
มันหกสิบกว่าๆครับหกสิบหกสิบเอ็ดนี่แหละครับ
อืม เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็เดินหน้าเตะหมัดเตะขานี่แหละครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอคู่ปรับเก่านะ
<laughs> ครับผม
เจอกันมาสองไฟต์แล้ว
ครับผม
อันนี้ไฟต์ที่สาม
ครับผม
เขาเป็นมวยสไตล์เลย
เขาก็บางทีก็สู้บางทีเขาก็ถอยครับ บางทีก็ฝีมือ
อืม
ครับผม
อืม
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ก็เหมือนเดิมของผมนะครับ <laughs> ครับผม
เราไปตามสไตล์เราอะนะอืมอ่ะไม่ครับ
อืม ขึ้นชื่อว่าเสือเล็กนี่ถอยไม่เป็นอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วในช่วงหลังโควิดรอบแรกที่เราชกมากี่ไฟท์
ประมาณสี่สามไฟต์สี่ไฟต์นี่แหละครับ
สามสี่ไฟท์ก็คือเช้าเจอเขาเนี่ยแหละสองไฟท์
ครับผม ครับผม
ลูกไหนที่ทำเราปวดหัวเลยสำหรับเขาเนี่ย
เขาถอยครับวันที่แพ้ไฟต์แรกครับครับผมครับถอย
อ่าอ่าอ๋อคือต่อยที่ธนกรใช่ไหม
ครับผม
ยังไงมันไล่ไม่ทันหรือว่าไง
ครับผม
แล้วแล้วแล้วไฟท์ที่ชนะเราแก้ตัวไง
วันนั้นได้นับครับได้เอานับครับ
อืม ได้นับยก
ยกสองครับ
ยกสองแล้วก็คุมเกมเลย
ครับผม ครับผม
เออแล้วไฟต์นี้เอาไงดีอ่ะ
ก็ดูบนเวทีครับ ครับผม
อืมนะแล้ววันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ครับผม ครับผม
มาสอบครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้ต้องทำเยอะไหมตอนนี้
ครับผม ไม่ไม่ไม่เยอะครับครับผม
ไม่เยอะเลยร้อยยี่สิบเจ็ดนี่เราต้องคุมกี่โลครับ
ประมาณสองโลกว่าสองโลสามโล
โอ้ สบายสบายแล้วยิ่งชกกลางวันด้วยก็
ครับผม ครับผม
มีแรงเหลือ
ครับผม
ทำน้ำหนักกี่วันเองสองสามโลเนี่ย
ทำสองวันครับสองวันกว่าครับผม
โอ้โหสบายสบาย ไปซ้อมที่ทอแสงเทียนน้อย
ครับผม
คู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไงบ้าง
ครับก็มีพี่โมเสสครับช่วยปั้มครับ
อืมแล้วก็เจ้าฟ้า
ครับผม ครับผม
ที่เขาเพิ่งชกไปที่ช่วยไหม
ครับก็ช่วยครับก่อนตอนนั้นครับ
โอ้โห แสดงว่าหมัดศอกวันนี้แผงฤทธิ์นะ
ครับผม
โอกาสไม่ครบยกมีสูงไหมวันนี้
ครับก็มีครับ ครับผม
<laughs> นะครับดูแล้วจุดอ่อนเขาตรงไหนเนี่ยวันนั้นโดนไม่ดี
วันนั้นผมได้ต่อยหมัดครับ
อืม
ครับผม
ดูว่าถ้าเขาโดนก็แย่เหมือนกัน
ครับผม
อยู่ที่ว่าเราไล่ทันไม่ทันแค่นั้น
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
นะครับผมอ่ะเราอายุยี่สิบสี่
ครับผม
นะครับคนจังหวัด
สารคามครับ
อ่าเราถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวานะเอาฝากพี่น้องพี่เชียร์หน่อยครับ
ครับผม ครับวันนี้ผมก็ต่อยครับ ก็ช่วยเชียร์ด้วยครับ วันนี้จะสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ